สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากสถานการณ์การเมืองนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเป็นไปอย่างที่เคยเป็นครับท่านไม่มีอะไรมาระแคะระคายผิวนายกอิงนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเกิดคำถามครับท่านจากกลุ่มจตุพรนะครับท่านผู้ชมรวมถึงทนายนกเขาเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยเจ๊ปองสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมอะไรประมาณนี้เอ๋ยแกออกมาหรือยังว่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเฮ้ยคุณต้อยนะครับท่านในนี้ผมยังไม่เห็นนั่นเนี่ยในวันที่ไปรวมตัวกันสี่สิบแปดคนแต่ได้ข่าวว่ามีชื่อด้วยครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติ ต้อยสนธิยานี่ออกมานี่ก็เฮ้ยอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านสังเกตคีย์แมนไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมหนึ่งใครบ้างจ้าสนธิลิ้มทองกุลครับท่านยังไม่ออกมาด้วยตัวเองนั่นเนี่ยส่งอาจารย์ปานเทพมาเพราะอะไรจ้ะเนี่ยถ้าเกิดคุณสนธิออกมานะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องมีอะไรที่แบบอาจจะ คาดไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมความสำเร็จน่าจะมีมากกว่าความล้มเหลวครับท่านแต่ระดับนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นสื่อใหญ่ครับท่านจะออกมาบ่อยๆหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายี่ห้อนี้เขาหนีโดนจารึกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็มีการตั้งคำถามนะเว้ยเฮ้ยคลิปเสียงนั้นเนี่ยมีออกมาครับท่านจากทางเขมรหรือทางส่งมาทางฝั่งไทยกลุ่มต้านหรือเปล่าครับท่านแล้วก็มาเผยแพร่อะไรประมาณนี้มันวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมสักพักผมเปิดโทรทัศน์หยุดไปวันหนึ่งวันที่สิบเก้าเว้ยเฮ้ยแล้วก็เห็นวันที่ยี่สิบนะเนี่ยจตุพรครับท่านรวมพลนั้นเนี่ยกับเจ๊ปุงเจ๊ปองกลุ่มคปทกลุ่มคนรักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมสี่สิบแปดคนนะครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยมีเสรีพิสุทธิ์ด้วยครับท่านเอออะไรขึ้นต่อจ้าประกาศนะเนี่ยเตรียมที่จะจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมมากันให้ผึบกันเลยทีเดียวอู้แวนโก้ก็น่าจะโผล่มาด้วยนะครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้ไอ้เราก็นึกนะครับท่านเตรียมจัดม็อบนะเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดครับท่าน ยี่สิบแปดมิถุนายนนั้นเนี่ยซึ่งก็หมายถึงอีกเก้าวันหลังจากวันนั้นครับท่านเฮ้ยนึกในใจวันนี้มันวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอว่าทำไมเวลาผ่านไปเร็ววะเนี่ยเพราะว่าตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมจะจัดม็อบนั้นเนี่ยผมต้องจัดวันนั้นแล้วเลยครับท่านน้ำกำลังร้อนนะเนี่ยตีเหล็กมันก็ต้องตีตอนนี้เว้ยเฮ้ยทีนี้ผมก็มานั่งสงสัยเฮ้ยเปิดดูปฏิทินเอ้าอีกแปด เก้าวันนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันถึงใช้เวลาช้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นม็อบที่เกิดขึ้นครับท่านแล้วก็ที่จะตั้งอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จบลงในเวลาอันรวดเร็วที่สุดเลยครับท่านตอนแรกนึกว่าวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าล่าสุดด่วนเข้ามาครับท่านจตุพรออกประกาศนะครับท่านผู้ชมเราจะจัดม็อบแค่วันเดียวเว้ยเฮ้ยคือวันไหนจะเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอะไรประมาณนี้แล้วก็จะจัดแค่เพียงหนึ่งวันนะครับท่านหนึ่งวันนี่คงทั้งวันทั้งคืนเลยหรือเปล่าว่าบอกไม่ใช่สี่โมงเย็นถึง สามสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมจตุพรออกมาประกาศนั้นเนี่ยขอให้พี่น้องทำความเข้าใจนะว่าการจัดม็อบครั้งนี้นะเนี่ยไม่เหมือนกับการจัดม็อบอื่นๆที่ผ่านมา ได้ยินปุ๊บมานั่งคิดมันยังไงกันวะ เอ๊ะไม่เหมือนครั้งอื่นๆที่ผ่านมาแสดงว่าคนจะต้องเยอะสิเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรจนเนี่ยหลังจากที่ครั้งอื่นๆที่ผ่านมานี่มันน้อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสำหรับอะไรจ้าวิทยากรบนเวทีหรือเปล่าบอกไม่ใช่คนมาร่วมนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยนะเนี่ยให้อย่างเยอะเลยนะครับท่านก็ไม่น่าเกิน ห้าหกร้อย คนครับท่านถ้าตีแบบแม็กซิมัมที่สุดนะครับท่านผู้ชมประมาณ หนึ่งพัน คนครับท่านไม่ให้เกินไปจากนี้นะเนี่ยสักพักวันนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามี สองสาม เหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของเบิร์ดวันว่างๆครับท่านเป็นอะไรวะเนี่ยยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชอบหาคอนเทนต์ทำอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าม็อบคปทนะครับท่านได้ประกาศนะเนี่ยนายกอิงต้องลาออกนายกอิงต้องออกไปลาออกลาออกไอ้ลูกคู่ในม็อบก็ลาออกเบิร์ดวันว่างๆนี้แหละจ้าอยู่ต่ออยู่ต่อแล้วก็มีเอาธงชาติไปด้วยนะครับท่านแต่เป็นธงชาติที่ไม่ใช่เวอร์ชันแป๊บน้ำนะเนี่ยออกไปอยู่ต่อออกไปอีกฝ่ายหนึ่งออกไป ไม่ออกอยู่ต่อลาออกไปนายกอิงลาออกเบิร์ดวันว่างๆยูทูบเบอร์นี่แหละจ๊ะไม่ลาออกอยู่ต่อเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะทัวร์ลงครับท่านโผล่ม็อบนะเนี่ยตะโกนลั่นนายกอยู่ต่อสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเนี่ยเฮ้ยก็ได้มีคนส่งนะครับท่านผู้ชมข้อความมาหาผมบอกน้องนัทถามมีอะไรจ๊ะพี่น้องเคยบอกพี่ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ทำคลิปออกไปนะเนี่ยว่าส่งสายสืบนะครับท่านไปอยู่ในม็อบใช่อะไรวะคุณเบิร์ดวันว่างๆคนนี้หรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่นับถือเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยใจถึงครับท่านใจถึงไปถึงไหนจะถึงม็อบกันเลยทีเดียวในขณะที่ม็อบบอกนายกลาออกอันนี้ก็ทันทีเลยไม่ลาออกอยู่ต่อเอ้ย หมดเวลาแล้วไม่หมดไม่ต้องลาออกอยู่ต่อสักพักมีป้าคนหนึ่งครับท่านเดินละ ไอ้ป้าคนนี้มันจะไปทุกม็อบเลยเฮ้ยไม่ได้สิ ถามทำไมต้องบอกว่าลาออกสิเออใช่ใช่ป้าใช่ป้าผมพูดผิดผมพูดผิดผิดแล้วยังไงต่อจ๊ะ ลาออกลาออกปุ๊บแล้วก็เขาก็เอาธงมาปิดหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็กระซิบกับกล้องเกือบไปแล้วเฮ้ยเกือบไปแล้วเว้ยอยู่ต่ออยู่ต่อพอ ลาออกลาออกก็ไม่ที่ขบขันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เจอทัวร์สลิมลงครับท่านเบิร์ดวันว่างนั้นเนี่ยโดนด่าเว้ยเฮ้ยโผล่ร่วมขบวนม็อบครับท่านตะโกนลั่นนายกอิงอยู่ต่อนั้นเนี่ยไม่ต้องลาออกครับท่าน ก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมใจถึงเหลือเกินครับท่านผมก็เคยคิดนะเนี่ยเฮ้ยอยากจะเอาลองเอาลูกหยีไปขายที่ม็อบด้วยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ากลัวว่าไปได้นะครับท่านผู้ชมแต่จะได้ไปอย่างเดียวแม่งจะได้ออกหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านจตุพรออกมาประกาศลั่นนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีกระแสสังคมถามโถมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าเฮ้ยแล้วจะเอาเงินจากไหนมาจัดม็อบนั้นเนี่ยแล้วทำไมไม่จัดเลยวะเนี่ยแล้วทำไมต้องทิ้งเวลาแล้วทำไมจัดแค่ สามสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยแล้วทำไมจัดแค่วันเดียวจตุพรก็ออกมาบอกการจัดม็อบครั้งนี้นั้นเนี่ยเป็นการจัดม็อบแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่ามันจะมากันเกินพันวะเนี่ยหรือว่ามันจะมากันเยอะแยะหรือว่าจะอยู่นานจตุพรบอกต่อเฮ้ยเราจัดแค่วันที่ยี่สิบแปดวันเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็จะได้มีการประสานนะครับท่านผู้ชมวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเดินไปหาตำรวจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเพื่ออะไรจ้าบอกว่าเนี่ยเตรียมจะ ให้มาช่วยตรวจสอบนะครับท่านอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่ตีนที่ห้านะครับท่านผู้ชมอาจจะมาร่วมมั่วอะไรประมาณนี้นะครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยเปิดอมรินทร์ทีวีครับท่านเห็นข่าวนี้พอดีนะเนี่ยจตุพรครับท่านประกาศนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมสยบก่อนไว้เฮ้ยเดี๋ยวคนจะคอรหาว่าเอาเงินจากไหนมาจัดม็อบนะเนี่ยเลยประกาศครับท่านวอนประชาชนนะเนี่ยจตุพรครับท่านบอกว่าเนี่ย มีการรับบริจาควันที่ยี่สิบแปดวันเดียวครับท่านวันเดียวที่ว่านี้แล้วก็ปิดแค่สามทุ่มนะครับท่านผู้ชมรับวันเดียวไว้เฮ้ยเงินบริจาคครับท่าน ใช้วันเดียวที่เหลือมอบให้แม่ทัพภาคสองครับท่าน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ข่าวจริงนะครับท่านผู้ชม อันนี้เช็คมาแล้วจตุพรออกมาประกาศนะเนี่ยหลังจากวันนี้ว่าเฮ้ยจตุพรควงอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ครับท่านเดินไปแล้วเดินไปที่ไหนจะเนี่ยเดินไปดูสถานที่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับท่านผู้ชมคงประมาณว่าเนี่ยจะจัดตรงไหนนักข่าวก็รู้สึกว่าไปสัมภาษณ์ก็ไม่รู้ว่าแถวนั้นหรือเปล่าแล้วก็จตุพรก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ยต้องการจะประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะมีไอ้พวกปั่นนะเนี่ยว่าเอาเงินจากไหนมานะเนี่ยคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้มาหรือเปล่าเราก็ต้องดักทางไว้ตรงนี้ก่อนนะเนี่ยโดยจะทำการอะไรวะเนี่ยเปิดรับบริจาคครับท่านรับบริจาคที่ว่านี้นะเนี่ยคือวันเดียวนะครับท่านผู้ชมวันไหนจ้าวันที่ยี่สิบแปดครับท่านซึ่งก็คือวันที่จะมีม็อบนะเนี่ยที่เกิดขึ้นสี่โมงเย็นแล้วก็จบลงครับท่านประมาณสามทุ่มแล้วเนี่ยแค่วันเดียวจตุพรบอกว่าเนี่ยครั้งนี้มันไม่เหมือนกับม็อบอื่นๆที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมที่ประชาชนคนไทยเคยเห็นแต่ว่าเป็นการรวมพลังแผ่นดินนะครับท่านผู้ชมคำพูดสวยหรูเหลือเกินก็เลยทีเดียวเฮ้ยหรือว่าจะไม่กล้าใช้คำว่าม็อบนะเนี่ยเพราะอะไรจ้าคำว่าม็อบผมไปค้นหามาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รู้มานานแล้วครับท่านม็อบเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนจำนวนเยอะๆนะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติกลุ่มคนมาไม่เยอะหรอจ้าอาจจะเรียกว่าม็อบได้หรือเปล่าโอ้ยก็อาจจะได้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ที่ว่านี้ไม่รู้ว่าจะได้แบบเป็นม็อบหลอมแหลมหรือเปล่าจตุพรครับท่านอมรินทร์ส่งเข้าประกวดชี้นะเนี่ยจตุพรชี้ชี้แจงปมเงินบริจาคครับท่านที่จะเปิดรับบริจาคใช้วันเดียวแล้วก็รับวันเดียวคือวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนแล้วก็จะปิดสามทุ่มครับท่านของวันที่ยี่สิบแปดนั้นเลยถ้าเกิดเหลือเป็นอย่างไรบ้างจ้ามอบให้แม่ทัพภาคสองทั้งหมดนะครับท่านไม่ใช่แม่ทัพมอบให้ทัพภาคสองทั้งหมดครับท่านเพราะไม่ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโอ้ยแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยจตุพรบอกนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกัมพูชาก็มีม็อบเว้ยเฮ้ยประเทศไทยจะปล่อยให้เฉยแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยด้านหนึ่งก็สนับสนุนจตุพรสุดยอดมากอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าโอ้ยถ้าเป็นฮุนเซนนี่นอนกระดิกตีนเลยเว้ยเฮ้ยกระดิกตีนทำไมวะเอ้ยสบายเว้ยเฮ้ยเหมือนกับว่า ในขณะที่เวียดนามก็ออกมาซัดฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมแต่ หลายฝ่ายนะครับท่านผมจะเดินไปห้ามก็เดินไปห้ามได้ไม่หมดนะเนี่ยบอกเฮ้ยจัดม็อบนะเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าทางตีนเขมรเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็แสดงความยินดีด้วยครับท่านกับใครจ้ะเนี่ยกับคนที่จะไปร่วมม็อบไว้เฮ้ยหลังจากเมื่อวานหลายภาคส่วนนะเนี่ยหาไม่เจอครับท่านเพื่อนของผมสุดรวยเลยนะเนี่ยขับรถสองประตูครับท่านเป็นยี่ห้อเบนซ์นะเนี่ยแต่เปิดประทุนไม่ได้เป็นสองประตูยี่สิบหน้าต่างคือรถเมล์น้องนัทพี่โทรมาปรึกษาหน่อยเว้ยเฮ้ยตอนนี้มีคนถามมามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวมีคนตกค้างหรือเปล่านะครับท่านม็อบอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่ากูมาอนุสาวรีย์ผิดวันหลังจากที่เอ้ยกลุ่มแกนนำครับท่านได้ประกาศนะครับท่านผู้ชมบางคนไม่รู้ว่าฟังไม่ทันจบหรือเปล่าว่าวันที่ยี่สิบแปดดูว่าเฮ้ยต้องจัดแล้วแน่เลยนะเนี่ยมาตกค้างกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมที่ไหนจ๊ะอนุสาวรีย์ที่ไหนแล้ววะเนี่ยเอ่ยชัยสมรภูมินะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จริงหรือไม่นะเนี่ยบางคนก็บอกมาครับท่าน มีทั้งผ้าขาวม้าพันคอนะครับท่านผู้ชมมีทั้งเสื่อมีทั้งกระปุงกระเป๋านะเนี่ยยาดมยาหม่องกะว่าจะเอามาขายนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าผมก็อุตส่าห์เตรียมกระเป๋าไว้นะเนี่ยข้างในมีอะไรบ้างจ้าเนี่ยลูกหยีนะครับท่านผู้ชมจะเอาไปขายในม็อบพอได้ยินจตุพรพูดเมื่อกี้นี่เลยเราเปิดรับบริจาควันที่ยี่สิบแปดวันที่จะจัดม็อบนะเนี่ยแต่เรียกว่าม็อบก็ไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาในประเทศไทยคือเป็นการรวมพลังแผ่นดินแล้วก็จะปิดรับบริจาคในวันนั้นเลยครับท่านถึงแค่ประมาณสามทุ่มถ้าเหลือจะเป็นอย่างไรบ้างจ้าเหลือก็จะมอบให้ทัพภาคสองทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ต้องติดตามครับท่านทั้งหลายนะเนี่ยเตรียมที่จะไปม็อบกันบ้างหรือไม่เตรียมที่จะบริจาคกันบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆ อันนี้สุดยอดเลยครับท่าน อันนี้ก็คือยูทูบเบอร์นะครับท่านผู้ชมเคยมีข่าวดราม่าอะไรอยู่พักหนึ่งนะเนี่ยปมแบงค์เลสเตอร์เมื่อไม่นานมานี้แต่วันนี้หรือว่าเมื่อวานไม่รู้ว่าเนี่ยโผล่ม็อบคอปทเออน่าจะเป็นเมื่อวาน พิชิตชัยมงคลแกนนำม็อบนะเนี่ยนายกลาออกนายกลาออกอันนี้ไม่ลาออกอยู่ต่อแล้วก็เอาธงไอ้เอาธงชาติที่เขาถือไปเนี่ยปิดไว้ไม่ลาออกอยู่ต่ออยู่ต่อโอ้ยสุดยอดไปเลยเว้ยเบิร์ดถามทำไมว่าเนี่ยใจต้องถึงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเสี่ยงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขมรจัดม็อบอยู่นะเนี่ยประเทศไทยอย่างนั้นประเทศไทยอย่างนี้อันนี้เข้าไปล่ะจ๊ะไม่ได้ประเทศไทยต้องอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมป้าคนหนึ่งก็เดินมาสะกิดเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้สิเว้ยให้ต้องลาออกอ๋อใช่ใช่ป้าพูดผิดพูดผิดลาออกแล้วก็กระซิบกับธงนะเนี่ยกล้องอยู่ข้างหน้าเกือบไปแล้วกูนะเนี่ยก็ไป search ดูได้นะครับท่านผู้ชม เบิร์ดวันว่างๆครับท่านผมจะเอามาเปิดนะเนี่ยก็เสียวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขนาดเดียวกันครับท่านต้องเอาปลาเกล็ดขาวลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบออกจากกระเป๋าเมื่อกี้หลังจากได้ยินว่าม็อบจะอยู่แค่หนึ่งวันแล้วก็เลิกไปก็เลยมาขายทางนี้ก่อน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านหรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์จะเด้งมาที่แอปพลิเคชันไลน์ปลากระพงทุบอันนี้ก็คือปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ แหมอันนี้ก็ต้องเอาออกจากกระเป๋าก่อนเลยเว้ยอุตส่าห์เตรียมตัวนะครับท่านผู้ชมกะว่ากูต้องสร้างตัวได้แล้วครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาททุเรียนกวนไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีอีกมากมายหลากหลายถั่วตุ๊บตับขนมข้าวโอ๊ตช็อกโก้ครับท่านสั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน อ่าแล้วนี่จตุพรให้สัมภาษณ์
นะครับต้องขออภัยว่าเราคงไม่บริจาคผ่านนายกรัฐมนตรี
อ๋อจตุพรขออะไรวะเนี่ยเปิดบริจาควันเดียวอืม แต่ว่ามีการบอก ต้องขออภัยนะเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะขอบริจาคผ่านนายกได้อะไรประมาณนี้แกก็เหมือนกับว่าพูดประชดนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ครับท่านหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็เอาไปบอกครับท่าน โอ้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นถามทำไมใจอิงรวยหลายหมื่นล้านอยู่แล้วนะเนี่ยแต่ม็อบเขาก็เหมือนกับว่าพูดเป็นอ่า
การบริจาควันเดียวสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาเพื่อจะไปปิดปากไอ้ข้อกล่าวหาอะไรต่างๆนะครับและแจ้งว่ายอดเท่าไหร่แล้วก็ปิดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
อ่ายอดเท่าไหร่แล้วก็ปิดเลยนะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยเฮ้ยผมเก็บเงินได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทแล้วนะเนี่ยจากไหนเจ้าเนี่ยจากกำไรในการขายของนะครับท่านผู้ชมหักมาครับท่านเป็นกำไรนะเนี่ยอยากจะบริจาคเหลือเกินแต่ว่าเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ย ก็ต้องติดตามลุ้นนะครับท่านผู้ชมหลายท่านเป็นอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยคิดว่ายอดที่เขาจะได้รับบริจาคนั้นเนี่ยจะกี่พันล้านกี่ร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้สิเว้ยเฮ้ยจะจัดม็อบคนจะน้อยอย่างเดียวแม่งเอ้ยมันก็จะดูไม่ดีแล้วนะเนี่ยเปิดรับบริจาคมันก็เฮ้ยอันนี้ถ้าเกิดเป็นแบบผมประเมินนะครับท่านเฮ้ยรวมพลังแผ่นดินใช่ไหมว่าเนี่ยแผ่นดินก็ต้องใหญ่นะครับท่านผู้ชมประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับท่านเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประชากรหกสิบ เจ็ดสิบล้านคนเฮ้ย อย่างน้อยมันก็ต้องเกินสี่สิบ ห้าสิบล้านร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าวะเนี่ยคนละบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับท่านฉะนั้นก็เตรียมนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชากรท่านใดที่จะทำการเดินนะครับท่านผู้ชมในวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับท่านเพื่อที่จะไปให้ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตอนเท่าไหร่วะเนี่ยสิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงเย็นประมาณนี้เพื่อหวังที่จะประหยัดค่ารถบ้างก็จะอะไรวะเนี่ยวิ่งนะครับบ้างก็บอกว่าจะเดินนะเนี่ยจากจังหวัดนั้นจากจังหวัดนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารีบมากันให้อย่างเร่งด่วนนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่ามาช้าอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวสำหรับไอ้คนที่จะไปม็อบนั้นเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรบ้างเออใช่เมื่อวานเมื่อวานซืนเห็นนะครับท่านผู้ชม วันที่สิบแปดหรือสิบเก้าไม่รู้อะไรวะเนี่ยม็อบคปทมาอีกแล้วประกาศครับท่านนัดชุมนุมวันที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งก็คือเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยทำไมวันที่ยี่สิบเอ็ดวะเนี่ยกูก็นึกว่ามีอยู่ทุกวันหรือเปล่าวะผมก็เลย search คปทล่าสุดตอนหลังจากคลิปออกไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าสี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยคปทประกาศนั้นเนี่ยนัดรวมพลยี่สิบสี่ถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเนี่ยก่อนม็อบใหญ่นะครับท่านผู้ชมทีนี้มึงก็อยู่กันทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างมาหรือเปล่านะครับท่านไทยรัฐก็ดันเอามาลงไว้แล้วนะเนี่ยเมื่อวันที่สิบแปดเว้ยเฮ้ยหรือว่าสิบเก้าไม่รู้อีกสองวันข้างหน้าอะไรยี่สิบเอ็ดนะเนี่ยมิถุนาม็อบคปทเตรียมจัดพอสักพักหนึ่งมันก็มาใหม่อีกแล้วเว้ยเฮ้ย ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ถึงเท่าไหร่เนี่ยก่อนวัดไอ้ก่อนวันชุมนุมใหญ่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีครับท่านโดยท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยคิดว่าม็อบจะจุดติดไหมนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดถามส่วนตัวผมนั้นเนี่ยอยากจะเห็นสักครั้งนะครับท่านผู้ชมให้ม็อบนี้มีประชากรมาเยอะไม่หลอมแหลมนั้นเนี่ยแต่จตุพรก็บอกครั้งนี้ไม่เหมือนกับม็อบทั่วไป ม็อบทั่วไปคนต้องเยอะแต่ม็อบทั่วไปแบบพวกเขาคนมันจะต้องน้อยหรือเปล่าวะกดฟังต่อ เรียกว่าม็อบก็อาจจะไม่ใช่แต่เป็นการรวมพลังแผ่นดินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขนาดเดียวกันนะเนี่ยนายกอิงก็ไม่ได้ชะไม้สายตานะครับท่านผู้ชมมาที่ม็อบเลยครับท่านเหมือนกับไม่ให้ค่านะเนี่ยตอนนี้ห้าชั่วโมงส่งเข้าประกวดด่วนนายกอิงแพทองธารครับท่านเรียกคุยหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนัดบ่ายสองที่โรงแรมโรสวูดครับท่านจับตาปรับครม.ติดตามว่าวันจันทร์นี้หรือไม่ส่วนรทสชครับท่านหลังจากแลมโบ้เสกสกลออกมาสกัดขัดขาพีรพันธ์หัวหน้าพรรควันนี้มาอีกแล้วมาอัครเดชรทสชยืนยันนะเนี่ยรทสชไม่ขอโควต้ารัฐมนตรีเพิ่มยึดตามเก้าอี้เดิมปิดมติพรรคนะครับท่านหลังจากกระแสข่าวว่าจี้เปลี่ยนตัวนายกไม่เปลี่ยนตัวนายกหมาแก่นะครับท่านผู้ชมดนายเอกมหาสวัยนะเนี่ยมหาสวรรค์หรือเปล่าว่าของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ผมเห็นแบนเนอร์หรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยรทสชคุณมีอะไรก่อนนะเนี่ยที่จะไปต่อรองกับทักษิณในการที่จะให้เปลี่ยนตัวนายกจากแพทองธารเป็นชัยเกษมนิติสิริอีกหนึ่งแคนดิเดตจากเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้โอ้ยก็ได้มีข่าวกระเซ็นกระสายนะเนี่ยทักษิณอาจจะบอกหรือเปล่าว่าเนี่ยเฮ้ยคุณพีรพันธ์คุณไปเคลียร์พรรคตัวคุณเองก่อนเพราะตอนนี้แบ่งเป็น สองสาม ส่วนแล้วกลุ่มสุชาติชมกลิ่นครับท่านเสี่ยเฮงนั้นเนี่ยอยู่พรรคเดียวกันรทสชก็ได้ออกมาเนี่ยกลุ่มสิบแปดสสที่ผมคุมอยู่อืมไม่รับมติที่จะให้การเปลี่ยนตัวนายกสนับสนุนแพทองธารต่อไปเพราะอะไรจะจะให้เหตุผลหวั่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเปลี่ยนตัวนั้นเนี่ยจะเข้าทางพีรพันธ์ทีนี้สัญญาณก็เหมือนกับว่าแตกนะครับท่านผู้ชมในพรรคอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวจับตามองครับท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์นั้นเนี่ยสัญญาณของสุเทพเทือกสุบรรณจะออกมาอย่างไรนี่ก็จะออกมาทางเอกนัฏนะครับท่านผู้ชมแต่ confirm ได้เลยครับท่านไม่มีการเห็นสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมในการไปม็อบอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดสุเทพโผล่ไปม็อบนะครับท่านผมจะมองเกมอีกแบบแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบนี้สงสัยต้องอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมสุเทพเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะประกาศนะครับท่านผู้ชมแกรู้ทางลมครับท่านจัดอย่างไรก็ไม่มีคนนั้นเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นอดีตคนที่เคยจัดม็อบสำเร็จนะครับท่านผู้ชมเคยไล่รัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ไปได้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะการที่เราจะลงอะไรมาสักอย่างนะครับท่านผู้ชม มันต้องมั่นใจจริงๆว่าจะจุดติดนะครับท่านเพราะถ้าเกิดสมมติก้าวเท้าออกมาแล้วนั้นเนี่ยทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะวัดดวงกันยี่สิบแปดนี้ถ้าเกิดสมมติคนน้อยนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนกับว่าเป็นการโอ้ยลดราคานะครับท่านผู้ชมสำหรับม็อบอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ถ้าเกิดคนมาเยอะล่ะจ้าเหตุการณ์ก็จะพลิกไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆข่าวนี้เดี๋ยวหลายคนถามมาครับท่านมันจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยข่าวลวงหรือเปล่าปมอะไรวะจตุพรอ่าบอกว่าจะเปิดรับบริจาคเพื่อที่จะสกัดพวกที่จะเอาไปบิดเบือนนั้นเนี่ยว่าเราหาเงินมาจากไหนนั่นเนี่ยใครเป็นคนให้เงินเรามาจัดจัดม็อบนั้นเนี่ยมันต้องใช้เงินทำไมถึงมีเงินจัดม็อบก็เลยต้องเปิดบริจาคครับท่านเปิดวันไหนเจ้าเนี่ยเปิดวันไหนแล้วว่ายี่สิบแปดนะครับท่านเปิดวันเดียวนะเนี่ยแล้วก็ปิดภายในไม่กี่ชั่วโมงคือสามทุ่มกว่าครับท่านเงินบริจาคใช้แค่วันเดียวเหลือมอบให้แม่ทัพภาคเอ้ยไม่ใช่แม่ทัพ ทัพภาคสอง ประมาณนี้ครับท่าน แล้วก็จะไปติดต่อกับทางตำรวจหรือหน่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยในการที่ให้เข้ามาดูแลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่ตีนที่ห้าครับท่านเข้ามาผสมลงในม็อบอะไรประมาณนี้จะได้รู้กันว่าใครเป็นใครเฮ้ยแล้วทีนี้ผมก็มานั่งนึก เออว่ะเฮ้ยเออใช่แล้วถ้าเกิดสมมติผมอยากจะไปแบบนี้ล่ะจ๊ะเฮ้ยก็คงไปไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปปรารถนาดีนะเนี่ยเขาอาจจะ อ๋ออาจจะไปไม่ทันนะครับท่านเพราะถ้าเกิดผมไปนะเนี่ยผมคงที่จะปั่นจักรยานไปถามทำไมไม่อะไรวะเนี่ยนั่งรถเมล์ไปทำไมไม่นั่งแท็กซี่มันต้องออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมผ่านไปถึงที่นี้เกิดอะไรขึ้นจ้าถ้าเกิดสมมติลงจากรถนะครับท่านผู้ชมจักรยานจอดเข้าไปแล้วนะเนี่ยถึงประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยสมมุติว่าถึงสี่โมงนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสี่โมงครึ่งม็อบเริ่มไปแล้วครึ่งชั่วโมง จอดรถจักรยาน หายใจก่อน เหนื่อยปั่นจักรยานมาไกลอยู่ห่างกันจากที่ตรงนั้น อ่ะหายเหนื่อยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเดิน ปุ๊บเดิน ไม่ได้ต้องเอาธงมาปิดด้วยเฮียแม่งเดี๋ยวใครจำหน้าได้เดี๋ยวมาขอลายซุงลายเซ็นไม่ดีอีกปุ๊บเดินเข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะ ที่นั่ง ทำไมมันโล่งแบบนี้วะ อ้าว เอาเสื่อไปจากบ้านด้วยหรือกระเป๋าใบนี้แหละเอาไปปูปุ๊บ ตั้งเสร็จปุ๊บ โหพื้นถนนก็ร้อนเว้ยมากันทำเฮียอะไรวะร้อนตายฮะ นั่งเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเวลาล่วงเลยไปสองทุ่มครึ่ง หายใจตูดยังไม่ทันจะซึมซับความร้อนจากพื้นถนน สามทุ่มแล้วนะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะกลับบ้านจ้าเลิกม็อบไปอะไรประมาณนี้เออว่ะเฮ้ยเฮ้ยเออเบิร์ดวันว่างๆฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเนี่ยหลังจากไปโผล่ม็อบนะท่านผู้ชมม็อบก็ตะโกนนะเนี่ยนายกอิงลาออกไปเบิร์ดวันว่างๆล่ะจ้านายกอิงไม่ลาออกอยู่ต่ออยู่ต่อโอ้ยเออเฮ้ยอย่าลืมนะอย่าลืมไปไหนเนี่ยอย่าลืมไปม็อบนี้เว้ยเฮ้ยไปยังไงต่อเนี่ยไปตะโกนแบบนี้ดีมากเลยนะเนี่ยตอนนี้หลายภาคส่วนถามผมมาเยอะเหลือเกินเฮ้ยไอสายสืบที่น้องว่าเนี่ยใช่คุณเบิร์ดวันว่างๆนี่หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหรือใช่ก็ไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยเราจะไปบอกแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถูกใจเหลือเกินเว้ยเฮ้ยแม่แล้วก็ต้องกล้านะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ลืออย่างหนักครับท่านหลังจากที่จะมีดารานกหวีดออกมากันบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกเนี่ยคุณนกสินใจก็เตรียมออกคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็เตรียมจะออกมาอะไรประมาณนี้ท็อปดารณีนุชได้ข่าวว่าออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วนะครับท่านแต่ก็ไม่รู้ว่าแกจะมาหรือเปล่าหาเฟซไม่เจอแต่ว่าข่าวช่องแปดเอามาลงเหมียวประวัติรัตน์อะไรพวกนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆจับตามองนั้นเนี่ยใครจะเป็นพิธีกรหลักเจ๊ปองหรือเปล่านะครับท่านสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมจะไปด้วยหรือเปล่าสนธิลิ้มทองกุลนี้อืม ถ้าเป็นผมคิดนะครับท่านผมก็ไม่รู้นะว่าแกจะยังไงแต่ว่าไม่ไปแน่นอนกันเลยทีเดียว ผมว่าไม่น่าจะไปส่งอาจารย์ปานเทพไปพอแล้วส่วนจตุพรล่ะจ๊ะเปิดรับบริจาคหนึ่งวันครับท่านแล้วก็ปิดในวันนั้นเลยที่เหลือล่ะจ้าทั้งหมดครับท่านมอบให้ทัพภาคสองนะเนี่ยจะได้ไม่มีคำครหาส่วนท่านทั้งหลายคิดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมยอดบริจาคเนี่ยจะได้สักกี่ร้อยล้านกี่พันล้านนะเนี่ยมันต้องเยอะเหลือเกิน เพื่ออะไรวะไม่รู้เหมือนกันส่วนวันนี้ควงอาจารย์ปานเทพครับท่านลงพื้นที่นะเนี่ยอนุสาวรีย์ชัยเพื่ออะไรจ๊ะตรวจดูพื้นที่นะครับท่านว่ากูจะจัดม็อบกันตรงไหนดีอะไรประมาณนี้ข่าวหายไปไหนแล้ววันเนี่ย ก็ไม่อาจบอกได้ แต่หลังจากวันก่อนที่เห็น สามเหล่าทัพสี่เหล่าทัพนะครับท่านผู้ชมผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติครับท่านผู้บัญชาการทหารบกบกเรืออากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับท่านผู้ชมโผล่มาโผล่มาที่ไหนจ๊ะยืนหลังนายกอิงเป็นแผงเลยนะครับท่านสี่ห้าคนรัฐมนตรีกลาโหมช่วยว่ากันว่าเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ อยู่ยาวนะครับท่านผู้ชม ตามคาดครับท่านแล้วม็อบล่ะจ๊ะก็เลยบอกว่า เป็นการรวมพลังแผ่นดินไม่เหมือนม็อบที่เคยจัดมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไรแต่ที่แน่ๆอาจจะได้เห็นผมวันนั้นอยู่ต่ออยู่เอ้ยไม่ใช่ออกไปออกไปอยู่ต่ออยู่ต่อหรือเปล่าไม่มีเวลาไปนะครับท่านผู้ชมอากาศมันร้อนครับท่านต้องอยู่บ้านนะเนี่ยเอ้ยต้องทำมาหากินครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางกดไลค์กันให้เยอะนะครับท่านคนเริ่มออกมาบอกนั้นเนี่ยมึงจ้างคนมาดูอีกแล้วหรือเปล่าว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำนาให้นกกินจ้างคนมาดูเพื่ออะไรครับท่านเอ้ยจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม